ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดไส้กรอกและบาโลนี่เอาอะ
ไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้เออ
เอ้ยพี่แบงค์กาโม่ว่ะใส่แว่นดำอย่างเท่เออ เออพี่พล AlmondBON นะฮะ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับ mod นี้นะฮะมีชื่อว่า Three Thai Gamer นะฮะหรือว่าสาม Thai Gamer นะครับเอาละฮะเป็น mod พิเศษที่จัดทำโดยช่อง Yuan Animation นะครับอ่ะใช่แล้วครับคุณหยวนที่ทำ mod Yuan Animation ออกมานะฮะอันนี้เขาได้ทำรวมพลสามเกมเมอร์ขึ้นมานะฮะซึ่งใน mod นี้นะครับเราจะเห็นสามยูทูบเบอร์เกมเมอร์ชื่อดังสองคนนะครับนั่นก็คือคุณโบ๊ท Thanks for watching นะฮะแล้วก็คุณแบงค์กาโมนะครับและอีกหนึ่งคนตัวน้อยๆนะฮะนั่นก็คือพี่พล AlmondBON นั่นเองครับผมอ่ะเอาละครับถ้าเกิดเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมๆไปชมกันเลยนะฮะว่า mod นี้เป็นยังไงกันนะฮะไปเหมือนเดิมนะครับถ้าชอบอะไรแบบนี้ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผมมาอันนี้เดี๋ยวเราไปที่ Story Mode กันเลยนะฮะ เออตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> อันนี้อย่างฮาเลยนะเฮ้ยมันเป็น Easter egg ที่ทางคุณหยวนใส่เข้ามาใช่ไหมเออ week ที่หนึ่งนะฮะเราเห็นปีกไก่ทอดเนี่ยเรารู้เลยว่าเป็น week ของใครเออใช่ไหมทุกคนของพี่โบ๊ทหรือคุณโบ๊ท thanks for watching นะฮะเอาว่าปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดอะไรนะโบโลน่าทาโก้เอออ่ะเดี๋ยวเราไปต่อ week ที่สองนะฮะ week ที่สองนี่ไงเป็นแบบแว่นดำไว้เฮ้ยเป็นแบบพี่แบงค์กาโม่นะฮะ game caster เอาอ่ะมีสองเพลงใช่ไหมแล้วก็ week ที่สามนะครับเดี๋ยว เอ้ย อันนี้ฮาจริง พี่พลเหรอ อันนี้คือพี่พล AlmondBON ใช่ไหม คือพี่พลจะมีสัญลักษณ์ที่หัวพี่เป็นแบบหัวเห็ดไง คุณหยวนก็เลยใส่มาเป็น mushroom head เอาอะแล้วดูใส่เห็ดมา เห็ดหลากหลายชนิดเลย มีอะไรมั่งเห็ดฟาง เห็ดเข็มทอง เห็ดออเรนจิ เอาอะมีไหมอ่ะเอาเป็นว่าเราไม่รอช้า เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ week ที่หนึ่งกันเลยนะฮะ ปีกไก่ทอด let's go เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย เจ๋งอะพี่ชอบตัวละครตรงที่เป็น girlfriend กับตรงฝั่งตรงข้ามที่เราเล่นมากเลยฮะ เป็นตัวละครของเขาใช่ไหม ปีกไก่ทอด ปีกไก่ทอดไส้กรอกและบาโลนี่ เอาอะ
ไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่า
ทาโก้เออ เอ้ยเอ้ยทำดี แล้วแบบชอบฉากนะ เป็นฉาก Imposter Among Us ไง เออ เออ เฮ้ยพี่ว่าตัว Girlfriend อันนี้ทำได้สวยมากนะ มันชื่อว่าอะไรนะ รู้สึกว่าจะใช้ชื่อว่าโมโมโนเกะอะไรสักอย่างใช่ไหม เออ แล้วก็ฝั่งนี้ที่เราเล่น Boyfriend เขาเปลี่ยนเป็นแอมนูบนะฮะ เป็นตัวละคร Roblox ของคุณโบ๊ทใช่ไหม เออ เอาอะ มา
ไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้เออ
ทาโก้เออ เออ <laughs> เอาเป็นว่าเพลงแรกนี่แบบเอาเป็นเพลงมีม
ไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้เออ
เออ เอาว่ะ ทาโก้เออ เห็นปุ่มแล้วอยากกดมากเลยด่านนี้ <laughs> คันไม้คันมือ ไอคอนก็น่ารักดีนะ เอ เพลินๆไป อันนี้แบบคือมันก็ออกอารมณ์แบบเพลงสะกดจิตเหมือนกันนะทุกคนฟังวนไปเรื่อยๆนี่มันติดหูนะเอาจริงๆ <laughs> พอร้องจบแล้วทุกคนก็ไปกินข้าวกันนะหิวเลย เฮ้ยเอาว่ะ เพลงที่สองมาเจอหยวนนะฮะแล้วก็แฟนคุณหยวนตรงกลางใช่ไหม เอ้ยนี่มันเพลง Poppy Playtime ป่ะ เอาว่ะ เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ เออ มา เอ้ยแล้วแล้วเราก็เห็นคุณโบ๊ท Thanks for watching ร้องเพลง Poppy Playtime นะฮะเอาว่ะ มาร้องกับคุณหยวนนะครับผม เออ เอ้ย แต่ว่าทำได้ดีนะฮะผสมผสานไง อย่างเพลงแรกเราไม่ได้เจอคุณหยวนนะมาเจอเพลงที่สอง เออ สวย เออ เอ้ยเอาอ่ะ รีมิกเสียงได้ดีนะฮะใช้ได้เลย Yeah
Let's go.
Let's go มา สวย เย้ เออ อยากรู้เลยว่าฉากตายเป็นไง เดี๋ยวลองดูท้ายคลิปนะฮะ เออ อืม มา Let's go คุณโบ๊ท thanks for watching นะฮะ มาทักทายกับคุณ Yuan Animation บนยานของ Imposter Among Us <laughs> มาร้องเพลง Poppy Playtime ของ Huggy Wuggy เอาว่ะ ผสมหลากหลายดีนะ เออ โอเค เพลงที่สามนะครับ เอ้ย เพลงคุ้นๆ <laughs> นี่มันเพลงไอติมวอลนี่ว่ะ เออ จัดไป ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อ เออ ยาวๆไป เหมือนแบบเพลงส่งท้ายนะฮะ ไม่รู้ว่าใครจะได้ออกจากยานเป็นคนแรก <laughs> สำหรับวีคปีกไก่ทอดก็จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วมาบทเพลงต่อไปนะครับผม เอ้ย พี่แบงค์กาโม่ว่ะ ใส่แว่นดำอย่างเท่ เออ เอ้ย ดูเข้ากับเพลงนี้ดีนะ เออ คุณแบงค์มาร้องกับคุณหยวนมินิ เออ เอ้ยเพลงเพราะ เออ <laughs> ชอบชอบชอบไอคอนอย่างแฮน่ารักดี มา เออ แต่แบบท่าจะคล้ายๆกับคุณโบนนะคุณแบงกาโม โมเดลจะเดียวกันนะฮะโมเดลจาก Daddy Dearest ไงใช่ไหม เออ สวย แต่จริงๆนะ character ดูเข้ากับเพลงนี้ดิ ใส่แว่นดำไง <laughs> นึกถึงพาเพรัสเลย โอเคจบลงอย่างสวยงามเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ week ที่สามนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่น Mushroom Head ก็คือ week ที่สามพี่พล AlmondBON นะฮะเอาว่ะมาไปดูกัน
Three, two, one.
เอ้ยมาแล้วเอ้ยออกแบบตัวละครพี่พล AlmondBON สวยดีเออน่ารักดีนะฮะ มามาเจอกับคุณหยวนเวอร์ชันมินิกับแฟนของเขา ด้านหลังมีโลโก้ด้วยนะแล้วก็มีภาพคุณหยวนอยู่ด้วย น่ารักเหมือนติดรูปไว้ เอามา เออพี่พล AlmondBON นะฮะ กับคุณหยวน เออ เอ้ยเพลงเพราะ มา เออ สวย เออ เออ จัดไป เพลงนี้เพราะอยู่แล้วนะ cover ได้ดีครับผม เออ สวยงาม ไอคอนน่ารักเชียว <laughs> เออ
Three, two, one.
เพลงที่สองนะฮะ เอ้ย เพลงนี้ว่ะ เพลงนี้น่ารักนะ มา เออ สวย อืม มา อืม เพลินมากเลยเพลงนี้ ฟังสบายๆนะเพลงนี้ ตื้อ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  เออ ตืด เอ้ยเอาอ่ะมีเย่ตอนท้ายด้วยเอาละฮะสวยงามนะเออ มาก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะยังไงเดี๋ยวเราไปดูฉากตายกันเล่นๆดีกว่า ไหนดูซิว่าเป็นยังไง ตัวแรกที่เราจะพามาดูนะฮะก็คือฉากตายของคุณโบ๊ท Thanks for watching นะฮะเอเจ้าตัวแอมนูบ ไหนลองตายให้ดูหน่อย นี่คือฉากพลาดนะฮะ <laughs> ตลกดี เอื้อ เอ้ยมีฉากตายของตัวนี้ด้วยว่ะเห็นทรงผมเห็นท่าทางว่าเออทำได้ดีนะเออไหนดูฉากตายของตัวต่อไปหน่อยสิฮะว่าเป็นยังไง เอ้ยดูฉากพลาดอันนี้นะฮะน่ารักดีตอนพลาด ตาตลกดีนะเออแล้วก็เป็นฉากตายเดียวกันนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ Mod ทรี Thai Gamer ที่ทางคุณ Yuan Animation จัดทำเข้ามานะฮะเออก็ได้ฟังเพลงที่แบบหลากหลายรูปแบบดีนะฮะแล้วก็มีเพลงชื่อดังของทางคุณโบ๊ท Thanks for watching ใช่ไหมแล้วก็ทางคุณ BankGarmo แล้วก็ทางพี่พล AlmondBON นะฮะเอาละฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พลขอลาไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ